สวัสดีครับ วันนี้นะครับหลายคนคงสงสัยครับว่าช่างภาพผู้ที่อยู่เบื้องหลังหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจการเมืองนะครับเขาเป็นใครและเขามีแนวคิดการทำงานอย่างไรนะครับ วันนี้เรานัดกับช่างภาพผู้ที่เป็นช่างภาพประจำสำนักข่าว Daily News ประจำทำเนียบรัฐบาลนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเขาเป็นใครครับ
สวัสดีครับ ผมชาวลิตแก้วเกิด แต่หลายคนเรียกผมว่าเตอร์ ผมทำงานอยู่ในส่วนของช่างภาพสายการเมืองที่หนังสือพิมพ์ Daily News ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหน้าที่ของผมคือจะ อยู่ในฝั่งของการเมืองเป็นหลัก โดยที่จะตามในส่วนของนายกรัฐมนตรีนะครับผม ซึ่งผลงานก็จะอยู่ในส่วนของส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในส่วนของหน้าหนึ่งแล้วก็ในส่วนของคอลัมน์ ของทางหนังสือพิมพ์นะครับ
ครั้งแรกที่พี่ทำงานข่าวอะครับพี่ได้ทำงานสายการเมืองเลยหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกเลยเนี่ยยังนะครับ เพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยพี่ทำอยู่สายเทคโนโลยีซึ่งพี่ไม่ได้เป็นช่างภาพมาก่อนพี่เป็นสายข่าว ซึ่งสายข่าวเนี่ยในสายของเทคโนโลยีที่เป็นลักษณะของเว็บไซต์เนี่ยพี่ต้องถ่ายเองแล้วก็เขียนข่าวเองด้วยครับก็เลย
แล้ว ทำไมพี่ถึงเปลี่ยนจากสายไอทีที่พี่ถ่ายอยู่ตอนแรกอะครับแล้วเปลี่ยนมาอยู่สายการเมืองอะครับ
พี่ทำสายทีมาประมาณ4ปีเกือบจะ5ปีอะนะครับ แล้วรู้สึกถึงว่ามันน่าเบื่อจุดอิ่มตัวมันมีอยู่ที่ว่าเราไปงานข่าวเสร็จแล้วเราก็กลับมาเขียนซ้ำไปซ้ำมาจนรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่โตขึ้นกว่านี้และอีกอย่างคืออยากเปลี่ยนมุมมองของตัวเองด้วยแต่ก่อนที่พี่จะมาการเมืองเนี่ยพี่ออกจากผังเทคโนโลยีพี่ไปทำสายท่องเที่ยวอยู่ประมาณปีเศษๆนะมันก็เปลี่ยนแนวไปเลยอะทำให้แบบเฮ้ยการถ่ายภาพแม่งสนุกขึ้นมีอะไรให้เห็นหลากหลายขึ้นเราเข้าไปคลุกคลีกับคนต่างจังหวัดไปถ่ายสถานที่ต่างๆก็เป็นอีก feel นึงซึ่งเป็นงานที่จะเกี่ยวข้องกับสายทางถ่ายรูปเป็นหลักซะมากกว่าแล้วจากนั้นมาหลังจากที่พี่ออกจากสายท่องเที่ยวมาก็ฟรีแลนซ์อยู่สักพักใหญ่ๆเกือบปีแล้วทีนี้ได้มีโอกาสไปสอบที่ Daily News ก็ พอถึงช่วงบรรจุก็เลยโดนโยนมาอยู่สายการเมืองตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับแล้วพี่ทำงานสายการเมืองที่ Daily News มากี่ปีแล้วครับ
ถ้านับถึงตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่2ปีเศษ
เวลาวางแผนการทำงานนะครับในการไปถ่ายข่าวแต่ละครั้งเนี่ยพี่มีลักษณะการวางแผนยังไงอะครับ
ลักษณะการทำงานนะครับปกติแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นแผนทางฝั่งของทางสำนักพี่เองอยู่แล้วเนี่ย ก่อนหมายงานวันหนึ่งจะมีหมายโทรมาบอกว่าพี่จะต้องไปหมายที่ไหนหรือถ้าไม่มีพี่จะมีประจำอยู่ อย่างของพี่เนี่ยตอนนี้พี่ประจำอยู่ที่รัฐสภาทุกเดือนจะมีการสับเปลี่ยนจุดของช่างภาพทุกเดือนรัฐสภาตะเวนทำเนียบรัฐบาลแล้วก็มาตะเวนซึ่งในเดือนนี้เนี่ยพี่ประจำอยู่รัฐสภา โดยที่ว่าเช้าพี่ก็ต้องไปประจำอยู่ที่นั่นและสังเกตเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามีการประชุมมีใครมายื่นหนังสือไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือตามข่าวไปเลยแล้วส่งรูปให้ทางสำนักส่วนนักข่าวเขาจะเขียนข่าวยังไงนั่นคือเป็นประเด็นทางฝั่งของนักข่าวเขียนอีกทีนึง
แล้ว ในการถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยพี่เลือกอุปกรณ์ในการใช้ยังไงอะครับ
ที่พี่ใช้ลักษณะตามประเภทของงานนะครับอย่างถ้าพี่อยู่สภาเนี่ยมันจะมีการประชุมสภาพี่ก็จะใช้เลนส์ tele F กว้างเพราะว่าในสภาเนี่ยตามมารยาทแล้วเนี่ยเขาไม่ควรใช้แฟลช มันจะเป็นการรบกวนผู้ประชุมเพราะฉะนั้นเลนส์ที่จะใช้ก็ควรจะเป็นเลนส์ที่ F กว้างนิดนึงสัก 2.8 อย่างเงี้ย แล้วก็ตัวกล้องเนี่ย ควรจะมี speed ที่ไวนิดนึง ยิ่งถ้าเป็นคุณภาพที่ อย่าง full frame ภาพมันอาจจะไม่มี noise เลยก็ได้ ช่วยได้ดีมาก
อ๋อครับ
อ่าฮะ
แล้วอย่างตรงที่ตอนเป็นการชุมนุมอะครับพี่เลือกใช้เลนส์ยังไงอะ
ถ้าเกิดเราคิดว่าเหตุการณ์มันไม่สงบจริงๆเนี่ยอย่างพี่จะเลือกใช้เลนส์ตัวเดียวช่วงรวมก็คืออย่าง 18-200 โอเคคุณภาพมันอาจจะสู้กับพวกเลนส์วายที่แยกกับ tele ที่แยกไม่ได้ก็จริง แต่ด้วยความที่ว่าเราสามารถที่จะคุมเหตุการณ์ได้ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือกว้างในเวลาเดียวกัน อย่างที่พี่อยู่ช่วงระเบิดของบรรทัดทองเนี่ยครับ พี่เดินตามขบวนมาเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดคือพี่เดินล่วงหน้ามาแล้ว แล้วพี่ต้องหันกลับหลังไปเพื่อที่จังหวะที่ระเบิดที่จะเอาคนที่ฉากตรงนั้นนะถามว่าถ้าพี่ใช้เลนส์ tele อยู่เนี่ย พี่ไม่สามารถที่จะเก็บมุมกว้างได้เลยถูกไหม ด้วยความที่ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันควรจะเก็บภาพรวมของจุดกว้างไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เห็นเหตุการณ์ว่าตรงจุดระเบิดศพคนหรืออะไรอย่างเงี้ยภาพรวมของภาพเหตุการณ์มันเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปเจาะเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องวิ่งเข้าไปหาจุดของข่าวอยู่ดี เพราะถ้าเราใช้ tele เนี่ยระยะแม่งไม่ถึงอยู่แล้ว ตรงนี้เราคิดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก่อน แล้วเหมือนวางแผนปึ๊บนึง แล้วก็เหมือนกับคิดไวทำไวเลยปึ๊บปึ๊บเหตุการณ์มาใส่เพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์มากกว่า เพราะบางทีเราได้เครื่องมือมาบางทีเราเจอเหตุการณ์จะทำยังไงวะ มันกลับกลายเป็นนึกไม่ออกพอนึกไม่ออกคราวนี้เราลวนละภาพก็ไม่ได้มันต้องคุมสตินิดนึงตอนช่วงระเบิดครับ
ต้องอยู่ที่ประสบการณ์แล้ว ช่วงที่พี่ถ่ายงานข่าวการเมืองมา2ปีเนี่ยพี่มีรูปที่ประทับใจอะไรบ้างนะครับ
ชอบอยู่หลายรูปนะอย่างที่พี่บอกไปว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความยากง่ายของช็อตที่ได้มามากกว่าอย่างรูปพลเอกประยุทธ์ล่าสุดเลยที่ไปดูน้ำที่สุโขทัย ด้วยความที่ว่าขบวนเรือครับทางสื่อเขาจะให้สื่ออยู่ท้ายสุดโดยที่ว่าภาพเนี่ย เราจะแทบจะไม่ได้เลย ดังนั้นเราต้องรอจังหวะ ช่วงที่เขากลับลำ แล้วเราตอนแรกเราก็ไม่กล้าที่จะเรียกท่านนะ <laughs> บอกท่านครับหันมาหน่อยท่านครับขอรูปหน่อยท่านก็หันมาพร้อมชูนิ้วต้อนรับจังหวะนั้นจังหวะเดียวพี่ก็รัวเลย <laughs> ต้องรัวจริงๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราพลาดไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์มันเป็นภาพเหตุการณ์เนี่ย เพราะว่าความต่างของการถ่ายเนี่ย เราจะถ้าเราถ่ายอีเวนต์เนี่ยความต่างของภาพคือเราสามารถจัดแบบได้ถูกปะมันก็เป็นภาพตายที่เราสามารถที่จะ make เอาคนนู้นคนนี้มาได้แต่ภาพเหตุการณ์ที่เป็นภาพเป็นอย่างภาพการเมืองอย่างเงี้ย เราถ่ายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเราไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นความไวแล้วก็ อย่างที่พี่บอกคิดเร็วทำเร็วทำให้ได้ เท่านั้นเอง ครับ
แล้ว มันมีอุปสรรคในการทำงานอะไรบ้างครับ
มีแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเทียบกันระหว่างงานแต่ก่อนที่พี่ทำสายเทคโนโลยีเนี่ย มันง่ายมากเพราะเราเป็นสื่ออยู่แล้วเราเดินเข้าไปขอเขาถ่ายได้แต่ลักษณะของที่เป็นการเมืองเนี่ยหนึ่งรปภ.ผู้ที่ดูแลนายกเขาก็ทำหน้าที่ป้องกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ในสื่อเราต้องเข้าไปเพื่อที่จะแลก คือถ้าเรารู้จักทางฝั่งการ์ดอยู่แล้วเนี่ยมันก็ง่ายหน่อยคือเขาก็ทราบว่าเราเป็นใครแต่ถ้าด้วยความที่ว่าเขาเริ่มใหม่อย่างเงี้ยเขาจะไม่เข้าใจในตัวเราว่าเราเป็นใครอย่างเงี้ย การป้องกันเขาก็จะแน่นหนากว่าแต่ด้วยการทำงานที่คุ้นเคยกันแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ชินกับเขาไปเองกว่าจะได้รูปมาเนี่ยมันก็ลำบากเพราะว่าทั้งกาดทั้งคนทั้งอะไรในการที่จะเข้ามาได้ภาพเนี่ยช่องระหว่างตัวเนี่ยถ้าเราแทรกได้หามุมได้เนี่ย ก็คือว่าจะได้ภาพแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เลยเนี่ยการที่จะเข้าหาได้ภาพนี่มันลำบากมาก
อืมครับแล้ว สุดท้ายนี้เนี่ยพี่มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากจะมาทำงานแบบพี่หรือแบบที่กำลังจะโตมาเป็นแบบพี่บ้างไหมครับ
ก็ถ้าคิดว่าอยากจะมาลุยในแบบสายการเมืองหรือเป็นช่างภาพสายการเมืองก็ฝึกเยอะๆครับ พี่เชื่อว่าทักษะทุกคนในเรื่องวัดแสงในเรื่องการถ่ายรูปเนี่ยเราเป็นกันทุกคนอยู่แล้ว แต่อยากให้ฝึกในทักษะของการที่จะ ได้ภาพหรือการคิดที่จะหามุมเพื่อที่จะได้ภาพตรงนั้นมากกว่าทักษะพวกนี้เนี่ย มันต้องฝึกจากประสบการณ์ที่เราเจอเพราะว่า ค่าต่างๆเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเราเรียนกันมาอยู่แล้วเพราะงั้นมันฝึกในตัวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเรื่องที่จะต้องมาหามุมหรือแลกเปลี่ยนกับมุมตรงนี้เราต้องเจอกับสถานการณ์จริงอ่ะถึงจะแบบเข้าใจว่าเราควรจะปรับตัวยังไงตรงนี้มากกว่ายังไงก็ลองฝึกดูเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะมายืนตรงจุดนี้ได้ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เติ้งมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาให้เราสัมภาษณ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆอย่างร้านมองบลังที่บริเวณถนนเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ พี่เติ้งสวัสดีครับ